ครั้นถ้าไม่ได้กินของแซ่บมันนอนไม่หลับ มาจ้า อาหารเจแบบแซ่บซี้ดมาแล้ว แล้ววันนี้เราเลือกใช้น้องเต้าหู้คินุของโอไฮโอมาจ้า ทุกคนหั่นเป็นลูกเต๋าชิ้นพอดีคำที่ทุกคนจะกินแล้วเอาไปคลุกแป้งเลยจ้ะทุกคน คลุกแบบนี้คลุกมือก็ได้หรือว่าจะคลุกแบบโอ้แล้วแต่เทคนิคเลยทุกคนเออ แล้วก็เทน้ำมันให้ร้อนแล้วใส่ลงไปรอบสองรอบ รอบเดียวนี่คือทอดให้พอเหลืองเท่านี้แต่ไม่ต้องไหม้เหมือนเราก็ได้นะ แล้วทุกคนก็เอาขึ้นมาพักก่อนแล้วใส่ลงไปรอบที่สอง รอบที่สองนี่ทอดให้เหลืองเลย ทอดให้กรอบให้จับดูแล้วน้องไม่นุ่มไม่เละก็ตักน้องเข้ามาพักให้คือสะเด็ดน้ำมันก่อนได้เลย แล้วเอามาจัดจาน เมนูนี้เราจะทำน้ำยำแยกต่างหากนะทุกคนนะ แล้วเราจะใช้ซอสแทนน้ำปลา แล้วเราก็ใส่ข้าวคั่วใส่พริกเข้าไปตามรัดดวงทุกคนเลย แล้วเราก็ใส่ผักชีใบเลื่อยไหม แล้วเราก็เด็ดใบมิ้นท์หรือใบสะระแหน่ลงไปเลย แล้วก็เอามาลองคลุกหน่อยนิดนึงเพื่ออีลองกิน ฟังเสียงแล้วนะ กรอบมากทุกคนเอ้ย